อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทักทายจากประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงเจ้าเจ้าอย่าเล่นมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวคักแน่ ขี่จักรยานหัวสักหัวขว่ำ <laughs> ย้านบ่ทันพระอาทิตย์ขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือบรรยากาศ ยามเช้าตีห้ากว่าๆของประเทศอังกฤษในวันนี้นะคะ สัญลักษณ์เมืองโพสต์สมัตก็คือสปินเนเกอร์ทาวน์ค่ะ ตื่นมาเช้านี้ก็ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน ญาติสนิทมิตรสหายน้องนุ่งลูกหลาน ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดอยู่ก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ตื่นเช้าวันใหม่ขอให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ค่ะ ค่ะ ตื่นเช้าวันใหม่ขอให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ เอ่อ กำไรของคนตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะ กำไรของคนตื่นเช้า ตื่นเช้าก็สิฟ้าวไปหาบเงินหาบทองเนาะค่ะเนาะ บริเวณรอบๆนะคะ เงียบสงบค่ะ เมืองกอสปอร์ตยามมื้อเช้าแต่เช้าๆ คนก็สิมาย่างออกกำลังกายแหน่นิดๆหน่อยๆค่ะ มื้อนี้บ่มีลมค่ะพี่น้องค่ะ ฝนบ่ตกก็โชคดีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินมาทักทายพี่น้องซื่อๆดอกค่ะ จั่งใดก็ขอให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คนดูแลสุขภาพนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเรายังมีอิหยังดีๆหลายสิ่งหลายอย่างมาเว้าสู่กันฟังค่ะ คันเทื่อว่าคลิปใดคำเว้าใด การสื่อสารใดที่ยายรินได้เว้าจาพลาดพลั้งออกไป ทั้งที่บ่ได้เจตนายายรินก็ขอกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ คนเราเรียนรู้ศึกษาไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ผิดตกบกพร่องแนวใดก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ขอบบุญขอบคุณอ้ายน้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าว มาแวะมาเบิงมาส่งมาชมมาให้กำลังใจ มาจับมือเดินทางไปยาวนำกันก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เชื่อว่าคนใดอ้ายน้องคนใดที่ยายรินไปหาช้าแหน่จักหน่อย ยายรินก็ขออภัยไว้หลายๆก็สิค่อยๆนำไปหาพี่หาน้องส่งกำลังใจให้ถึงเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะ ค่ะโชคดีมีชัยนะคะ พี่น้องค่ะ ยายรินลาไปก่อนค่ะบ่อยากจากเวลากลับมาไล่สายไปเฮ็ดงานแล้วหวัดดีจ้า